สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tump CK Channel นะคะทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะคะทุกคนกับการอัดคลิปวันนี้นะฮะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนเกี่ยวกับวันคริสต์มาส Christmas Day นะคะทุกคน Christmas Day ก็คือวันคริสต์มาส เดี๋ยววันนี้จะแบ่งเป็นคร่าวๆประมาณ 3 ส่วนนะคะทุกคน ส่วนแรกเลยก็จะพูดถึงวันคริสต์มาสนะฮะ ส่วนที่ 2 ก็จะพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาส และส่วนที่3นะฮะก็จะพูดถึงเพลงคริสต์มาสนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องเรียนหรือจะต้องรู้คำศัพท์อะไรบ้างในวันคริสต์มาสนะฮะทุกคน
Hi.
โอเคนะฮะเรามาพูดถึงวันคริสต์มาสเขาจะขอพูดคร่าวๆนะฮะทุกคนอาจจะไม่ได้พูดลงลึก ถ้าจะแบบดูประวัติลงลึกก็สามารถไป search ดูใน Google ได้นะฮะ จริงๆแล้ว Christmas Day หรือวันคริสต์มาสนี่นะฮะเด็กๆ ก็จะจัดทุกวันที่ 25 ธันวาคมนะฮะเด็กๆของทุกปีนะ ในวันที่ 25 ธันวาเนี่ยวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูศาสดาของศาสนาคริสต์นะทุกคน เมื่อมาพูดถึงวันคริสต์มาสใช่ไหมแล้วก็จะนึกถึงกับซานตาคลอสใช่ไหมโดยส่วนใหญ่ที่เขาพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นชายแก่ที่มีหนวดใช่ไหมแล้วก็จะสวมหมวกสีแดงสวมชุดสีแดง แล้วก็จะมีถุงที่เอาไว้ใส่ของขวัญ แล้วก็จะมีผู้ช่วยของเขาก็คือเอลฟ์นะใช่ไหม แล้วซานต้าเนี่ยก็จะนั่งรถลากโดยลากด้วยกวางเรนเดียร์นะฮะ แล้วซานตาคลอสเนี่ยก็จะไปมอบของขวัญให้กับเด็กๆที่เป็นเด็กดีใช่ไหม ในเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมาใช่ไหมฮะทุกคน ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะทุกคน แต่ละบ้านเนี่ยก็จะประดับต้นคริสต์มาสหรือภาษาอังกฤษก็คือ Christmas tree Christmas tree ก็คือต้นคริสต์มาส เราใช้ต้นสนเนี่ยในการมาทำต้นคริสต์มาส แล้วในวันคริสต์มาสนี่นะฮะทุกคนก็จะมีการร้องเพลง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Christmas Carols Christmas Carols ก็จะเป็นการร้องเพลงนะฮะ ก็จะเป็นการร้องเพลงคริสต์มาส เพลงส่วนใหญ่ของวันคริสต์มาสเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงการมาของพระเยซูนะฮะทุกคน เพลงเขาก็จะประมาณนั้น ทีนี้เราจะมาพูดถึงคำอวยพรในวันคริสต์มาส ทุกคนจะได้ยินบ่อยใช่ไหมคำว่า Merry Christmas Merry Christmas คำอวยพรคำนี้ก็คือสุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นแหละนะฮะทุกคน ส่วนคำว่า Merry คำว่า Merry นะฮะทุกคนก็พูดถึงสันติสุขและความสบายใจ ก็เป็นการอวยพรให้ผู้ที่เราอยากอวยพรให้เนี่ยได้มีสันติสุขและความสบายใจเขาถึงใช้คำว่า Merry Christmas นะฮะทุกคน
Hi.
เอาละฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสกันนะฮะทุกคนสำหรับคำแรกที่เราจะเรียนกันเลยนะฮะ คนนี้ชายผู้นี้เป็นชายที่สวมหมวกสีแดง สวมชุดสีแดงแล้วก็มีหนวดเคราตรงนี้ เขาคือใครฮะอ๋อเขาก็คือซานตาคลอสนั่นเอง ภาษาอังกฤษก็คือ Santa Claus Santa Claus โอเค Santa Claus เนี่ยนะฮะก็จะเป็นคนที่คอยนำของขวัญเนี่ยมาให้เด็กๆที่เป็นเด็กดีในปีนั้นๆนะฮะ โดยมีผู้ช่วยเป็นเอลฟ์แล้วก็ขี่รถลาก แล้วก็มีกวางเนี่ย กวางเรนเดียร์เนี่ยลากรถนะฮะ แล้วก็นำของขวัญนี้มาให้กับเด็กๆ นี่ก็คือ Santa Claus คำต่อไปนะฮะเราเพิ่งพูดถึงเอง เจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยนะฮะเด็กๆ มีหน้าที่คอยช่วยซานต้าเนี่ยคอยลากรถ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมว่าเจ้าตัวนี้คือตัวอะไร ภาษาอังกฤษคำนี้ก็คือ reindeer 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 ก็คือเจ้ากวางตัวนี้นะฮะก็สามารถลากรถของซานต้าเนี่ยแล้วก็พาซานตาคลอสเนี่ยไปยังบ้านต่างๆ เพื่อเอาของขวัญเนี่ยให้กับเด็กๆนะฮะทุกคน ต่อไปเมื่อถึงเทศกาลคริสต์มาสนะฮะเราก็จะมอบสิ่งนี้ให้กับคนที่เรารักหรือคนที่เราอยากให้นะฮะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่านี่มันคืออะไร ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Christmas card Christmas card Christmas card ก็คือการ์ดวันคริสต์มาสนั่นเองนะฮะทุกคน เราเนี่ยก็เคยทำการ์ดคริสต์มาสกันอยู่แล้วนะฮะ การ์ดคริสต์มาสนี้ก็จะมอบให้คนที่เราต้องการที่จะมอบให้คนที่เรารักนั่นเอง หรือใครก็แล้วแต่ที่เราอยากจะมอบให้นั่นเองนะฮะ Christmas card นั่นเอง ต่อไปสิ่งนี้นะฮะ เมื่อถึงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ย ก็จะประดับตกแต่งอยู่ตามบ้าน หรือตามต้นคริสต์มาสก็ยังได้เลยนะฮะ สิ่งนี้เราเรียกว่า Christmas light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  นี่ก็คือไฟคริสต์มาสนะฮะ ก็จะมีหลายประเภทมากเลยแบบสีเดียวแบบหลายสี หรือว่าแบบกระพริบนะฮะ Christmas light นี่ก็คือไฟคริสต์มาสนั่นเองนะฮะสำหรับคำต่อไปเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากได้สิ่งนี้มากเลยนะฮะ ก็คือคำว่า present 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 ก็คือของขวัญนะฮะ ในวันคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีของขวัญ บางทีของขวัญเนี่ยก็จะวางอยู่ใต้ต้นคริสต์มาส เด็กๆก็อาจจะได้ของขวัญจากซานตาคลอสที่ใส่ไว้ให้ในถุงเท้า หรือผู้ปกครองเนี่ยก็จะซื้อของขวัญให้ หรือจะมีการแลกของขวัญกันนะฮะ นี่ก็คือ present ของขวัญนั่นเองนะฮะคำต่อไปนี่นะฮะ ส่วนใหญ่จะมีอยู่ตามบ้านของฝรั่งเขา หรือชาวต่างชาติเขา คำนี้ก็คือ fireplace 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 คำว่า fireplace นี่ก็คือเตาผิงนี่นะฮะ เนื่องจากบางประเทศเนี่ยมีอากาศค่อนข้างหนาวนะฮะ จึงจะต้องมีเตาผิงนี่อยู่ในบ้าน ส่วนเตาผิงนี้ในเรื่องเล่าเนี่ยก็มีเอาไว้ว่า ซานตาคลอสเนี่ยก็จะเข้ามาในเตาผิงแล้วก็แอบเข้ามาในบ้านแล้วก็มอบของขวัญให้กับเด็กๆที่เป็นเด็กดีในปีนั้นๆนะฮะ ส่วนเด็กที่ไม่ได้เป็นเด็กดีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ของขวัญเตาผิงก็คือ fireplace ต่อไปนะฮะทุกคนเวลาเราจะประดับต้นคริสต์มาสใช่ไหมเราก็ต้องมีสิ่งของต่างๆไว้ประดับต้นคริสต์มาสส่วนของประดับต้นคริสต์มาสภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ornaments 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 ส่วน ornament เนี่ยเจ้าตัว ornaments เนี่ยนะฮะก็สามารถประดับตามบ้านหรือประดับตามจุดต่างๆได้เหมือนกันไม่ใช่เพียงแค่ประดับแค่ต้นคริสต์มาสนะฮะของประดับต้นคริสต์มาสเราเรียกว่า ornament ทีนี้เมื่อมีเตาผิงแล้วใช่ไหมฮะทุกคนเตาผิงเนี่ยมันก็จะมีช่องออกมา ช่องเนี่ยโดยปกติแล้วที่เราเห็นในหนังใช่ไหมซานตาคลอสเนี่ยก็จะลงไปในทางช่องนี้คำศัพท์คำนี้นี่นะฮะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า chimney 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 นี่ก็คือปล่องไฟนะฮะปล่องไฟนี่มีไว้ทำอะไร เวลาเราเผาเขาเรียกว่าอะไรเผาไฟในเตาเผาในบ้านแล้วใช่ไหมมันก็ต้องมีปล่องไฟสำหรับให้ควันเนี่ยออกมานะฮะปล่องไฟก็คือ chimney คำต่อไปเนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็นขนมหรือว่าเป็นลูกอมที่ทุกคนเนี่ยเคยเห็นและก็รู้จักและเป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสเลยนะฮะคำนี้ก็คือ candy cane candy cane candy cane ก็คือลูกกวาดไม้เท้านั่นเองนะฮะเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยกินด้วยซ้ำนะฮะมันก็มีรสชาติค่อนข้างแบบหวานนะฮะหาซื้อได้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสลูกกวาดไม้เท้าก็คือ candy cane สิ่งนี้เลยนะฮะที่เราลืมไม่ได้เด็ดขาดเลยนะฮะที่ในเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยจะต้องมีสิ่งนี้อยู่ในบ้านหรืออยู่หน้าบ้านเราเรียกว่า Christmas tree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  คืออะไรฮะก็คือต้นคริสต์มาสนั่นเองนะฮะส่วนต้นคริสต์มาสในด้านบนของต้นนี้ก็จะเป็นดาวแล้วก็ตามไปด้วยของตกแต่งตามต้นคริสต์มาสใช่ไหมฮะหรือบางทีอาจจะมีกล่องของขวัญนี่วางอยู่ด้านล่างของต้นคริสต์มาสนี้ต้นคริสต์มาสภาษาอังกฤษก็คือ Christmas tree สำหรับประเทศที่มีหิมะตกใช่ไหมฮะเราก็จะมีการปั้นเจ้าตัวนี้ขึ้นมาภาษาอังกฤษเราเรียกเจ้าตัวนี้ว่า snowman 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 นี่ก็คือมนุษย์หิมะใช่ไหมฮะ บางประเทศที่มีหิมะตกก็จะปั้น snowman ขึ้นมา ก็จะเอาอุปกรณ์ต่างๆ มาตกแต่งเจ้า snowman เนี่ยให้เหมือนคนนะฮะ มีตา มีจมูก มีหู มีแขน มีหมวก มีผ้าพันคออะไรแบบนี้นะฮะ มนุษย์หิมะภาษาอังกฤษก็คือ snowman เราจะเคยเห็นเจ้าสิ่งนี้นะฮะ ห้อยอยู่ตามบ้านต่างๆนะฮะ เวลามีเทศกาลคริสต์มาสเขาเรียกว่า Christmas wreath Christmas wreath Christmas wreath ก็คือพวงมาลัยวันคริสต์มาสนั่นเองนะฮะ เราก็จะห้อยไว้ตามมาประดับตกแต่งนั่นเองนะฮะ เพื่อให้คนอื่นได้เห็นนะฮะว่าบ้านของเราเนี่ยได้มีการประดับตกแต่งในเทศกาลคริสต์มาส พวงมาลัยคริสต์มาสภาษาอังกฤษก็คือ Christmas wreath และมาถึงคำสุดท้ายกันแล้วนะฮะเด็กๆ คำนี้นะฮะเชื่อว่าเด็กๆ จะต้องอยากมีมันแน่นอนในวันคริสต์มาสใช่ไหม สิ่งนี้นะฮะจะวางไว้หัวเตียงหรือเอาวางไว้ใกล้ๆเตาผิงนะฮะห้อยเอาไว้เพื่อที่จะให้ซานตาคลอสเนี่ยนำของขวัญมาใส่ไว้ให้เราใช่ไหมฮะเด็กๆ หรือฝรั่งเนี่ยเขาบอกให้ลูกของเขาเนี่ยเอาถุงเท้าเนี่ยห้อยไว้บนหัวเตียงนะฮะ แล้วพ่อกับแม่เนี่ยก็จะแอบเอาของขวัญมาใส่ให้ในวันคริสต์มาส เจ้าสิ่งนี้เราเรียกว่า stocking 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 ก็คือถุงเท้าใส่ของขวัญนั่นเองนะฮะ เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยอยากมีสิ่งนี้กันทุกคนเลย มันเป็นสิ่งที่แบบได้รับของขวัญ ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็อาจจะมีของขวัญอยู่ใน stockings ของเรานะฮะ และนี่ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสของเรานะฮะ ใครที่จำคำไหนไม่ได้ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่คำแรกได้เลยนะฮะ คำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสก็มีคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยนะฮะทุกคน
Hi.
ทีนี้เราจะมาพูดถึงเพลงคริสต์มาสกันนะฮะทุกคน ขอยกตัวอย่าง 2 เพลงนี้ เพลงแรกเป็น We Wish You a Merry Christmas ก็คือเราอวยพรให้คุณก็เหมือนกันว่าพูดว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นเอง เขาร้องว่า We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year Good tidings to you wherever you are Good tidings for Christmas and a Happy New Year แล้วมันก็จะกลับไปซ้ำตัว We wish you a Merry Christmas อีกรอบอ่ะ We wish you a Merry Christmas เขาบอกว่าเราขออวยพรให้คุณ สุขสันต์วันคริสต์มาส and a Happy New Year ก็คือและสุขสันต์วันปีใหม่ เพราะว่าคริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยมันอยู่ใกล้กัน แล้วเขาก็เลยเป็นเพลงที่ต่อกัน Good tidings to you wherever you are เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็ขอให้มีสิ่งดีๆนี่เกิดขึ้นกับคุณ Good tidings for Christmas and a Happy New Year สิ่งดีๆในเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ แล้วเขาก็จะมีการร้องหลายท่อนนะ แต่เราขอยกตัวอย่างมาเท่านี้ ใครที่อยากดูเพลงเต็มๆ ก็ลองไป search เพลงนี้ได้ มันคือเพลง We Wish You a Merry Christmas ทีนี้ขอพูดถึงเพลงต่อไป เพลงต่อไปเนี่ยนะคะก็คือเพลง Jingle Bell ที่มันร้องว่า Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way ทีนี้ขอลองร้องตั้งแต่ท่อนแรก ขอลองยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆ เพลงมันอาจจะนานเดี๋ยวขอร้องแป๊บเดียว Dashing through the snow in a one horse open sleigh, O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. แล้วมันก็จะขึ้น Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh.
ทีนี้มาดูความหมายกัน
Dashing through the snow
ก็คือเคลื่อนผ่านไปตามแนวของหิมะ
In a one horse open sleigh ก็คือ
ในรถม้าลากเนี่ย ในที่ซานตาคลอสเขาน่าจะพูดถึงซานตาคลอส
O'er the fields we go
ก็คือข้ามผ่านพื้นที่ต่างๆ มากมาย
Laughing all the way
ก็คือพร้อมเสียงหัวเราะและความสุขตลอดเส้นทาง
Bells on bobtails ring
ก็คือเสียงกระดิ่งตรงหางม้านี่ก็ดังแกว่งก้องกังวาน
Making spirits bright
ก็คือส่งให้จิตวิญญาณเนี่ยสว่างสดใส
What fun is it to laugh and sing a sleighing song tonight
อันนี้จะยาวนิดหนึ่งเขาพูดว่ามีอะไรที่สนุกสนานเท่ากับการหัวเราะและร้องเพลงไปด้วย ขับรถลากไปพร้อมกับร้องเพลงในคืนนี้ แล้วท่อนที่ Jingle Bell เขาบอกว่า
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way ก็คือ
เสียงกรุ้งกริ้งของกระดิ่งเนี่ยมันดังกังวาน แล้วก็กรุ้งกริ้งดังไปตลอดทั่วทุกหนทาง แล้วก็
Oh, what fun is to ride in a one horse open sleigh. Hey
เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีอะไรที่สนุกไปกว่าการได้นั่งอยู่บนรถเลื่อนให้ม้าลากไป แล้วก็กลับมาพูดอีก
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way
ก็คือเสียงกระดิ่งเนี่ยมันก็ดังกังวาน ดังก้องกังวานไป กรุ้งกริ้งไปตลอดทั่วที่หนทาง
Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh ก็คือ
ไม่มีอะไรที่สนุกเท่ากับการได้นั่งอยู่บนรถเลื่อนแล้วให้ม้าลาก เหมือนการพูดถึงซานตาคลอสเลยที่คอยลากรถเนี่ยแล้วก็นำของขวัญเนี่ยไปให้กับเด็กๆ ที่เป็นเด็กดีในปีนั้น เด็กคนไหนที่ไม่เป็นเด็กดีก็จะไม่ได้รับของขวัญในปีนั้น ใครที่อยากดูการ์ตูนหรือเป็นหนังเกี่ยวกับคริสต์มาสลองไป search ดูได้ มันมีการ์ตูนที่สนุกมากแล้วทำแบบหลายเวอร์ชันด้วยนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นเพลงวันคริสต์มาสที่เรายกตัวอย่างมาคร่าวๆ และแปลให้นักเรียนได้ฟัง
เป็นยังไงบ้างฮะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปวันคริสต์มาสของเรานะฮะทุกคนใครที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถลองไป search ดูใน Google ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นประวัติวันคริสต์มาสคำศัพท์วันคริสต์มาสหรือจะเป็นเพลงวันคริสต์มาสนะฮะทุกคนใน YouTube ก็มีให้ทุกคนได้เรียนเหมือนกัน วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะทุกคน ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้ หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะทุกคน ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้บาย